ด้วยความที่ว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้าเนี่ยก่อนที่เราจะมาให้บริการประชาชนนะคะหรือว่า คนที่มีโรคประจำตัว7กลุ่มโรคที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยตัวเราเองเนี่ยก็จะต้องสร้างภูมิต้านทานให้กับตัวเองก่อนนะคะโดยการได้รับวัคซีนนะคะในกลุ่มของบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยของเราเนี่ยในโรงพยาบาลเบตงเนี่ยเกือบ 100% นะคะเราได้รับวัคซีนซีโนแวค ครบทั้ง2เข็มแล้วนะคะจะมีอยู่แค่บางส่วนเล็กน้อยค่ะที่ยังไม่ได้รับวัคซีนอาจจะด้วยข้อจำกัดเรื่องของทางการแพทย์ซึ่งอยู่ในขั้นตอนที่จะต้อง บริหารจัดการเรื่องของวัคซีนชนิดอื่นๆต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยที่พี่มาให้บริการวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรนะคะว่าฉีดแล้วเนี่ยจะกลุ่มเสี่ยงจะมาอยู่ในกลุ่มที่มารับบริการหรือเปล่านะคะถ้าเรายึดมั่นในหลักของ DMHTT เนี่ยนะคะยังไงเนี่ยคือโควิดมันไม่ได้ติดกันง่ายดายอย่างที่เรากังวลนะคะถ้าตราบใดที่เรารักษาระยะห่างสวมแมสล้างมือนะคะก็วันนี้เนี่ยก็รู้สึกยินดีนะคะยินดีที่เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เนาะที่ร่วมให้บริการการสร้างภูมิต้านทานหมู่กับประชาชนนะคะของชาวเบตงของเราทุกคนนะคะรับวัคซีนกันเยอะๆเพื่อที่เราจะได้มีภูมิต้านทานหมู่นะคะแล้วโรคโควิดเนี่ยจะค่อยๆหมดไปนะคะชีวิตปกติสุขของเราจะกลับคืนมา วัคซีนเนี่ยถามว่าผลข้างเคียงนี่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมมีโอกาสค่ะไม่ว่าวัคซีนโควิดหรือว่าวัคซีนตัวอื่นๆก็แล้วแต่นะคะอย่างเช่นวัคซีนโรคหัดหรือว่าวัคซีนที่ตามช่วงวัยของเด็กๆที่เขาได้รับนะคะก็จะมีผลข้างเคียงทุกชนิดของวัคซีนอยู่แล้วนะคะแต่ทีนี้อยากจะให้คำนึงในเรื่องของประโยชน์ที่เราจะได้รับจากวัคซีนมากกว่านะคะเมื่อเราได้รับวัคซีนแล้วเนี่ยร่างกายเรามีภูมิต้านทานนะคะแล้วยิ่งได้รับวัคซีนกันเยอะๆเนี่ย ภูมิต้านทานหมู่เกิดขึ้นตัวความรุนแรงของตัวเชื้อเนี่ยนะคะจะค่อยๆลดลงค่อยๆลดลงและสุดท้ายเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแค่โรค ธรรมดาทั่วไปนะคะที่เราสามารถอยู่ร่วมกับมันได้